สวัสดีครับ ก็วันนี้จะมาแพ็ค ต้นถังทอง ครับแล้วเฟอร์โล ส่งกลับบ้านครับ แล้วก็ยิมโน ครับ อันนี้ก็หลายเลยหลายสีอยู่ นี่ครับ นี่ครับ แล้วก็ อันนี้ช้าง ครับนี่ก็ยิมโนยิมโนครับ แพ็คก่อน นี่ก็จะแพ็คส่งกลับบ้านครับ ส่งกลับบ้านส่งกลับบ้าน อันนี้จะเป็นทศกัณฐ์ หนามเขา อันนี้เด่นครับ เป็นการ เล็ก นี่ก็จะส่งกลับบ้านครับ เดี๋ยวจะเลือกดูนะครับว่าจะส่งอะไรกลับบ้าน อันนี้น่าจะเอากลับบ้านด้วยครับ นี่แล้วก็ช้าง ต้องส่งกลับบ้าน สองต้นนี้ได้ยังครับ เก็บไว้นี่ก่อน โอเค ครับ เดี๋ยวดูก่อนเนาะถ้าจะ ส่ง ไปได้หมดหรือเปล่าครับ นี่ครับ โอเค ครับ นี่ก็มีอีกมีอีกมีอีก เดี๋ยวต้องต้องเลือกดูเอาครับโอเคครับ ครับ เดี๋ยวก็จะเริ่มแพ็คแล้วครับ ก็แพ็คแบบ รีบๆครับ รีบๆแพ็คเพราะว่าพรุ่งนี้ก็ต้องส่งครับ นี่ อันไหนแพ็คได้ก็แพ็คอันไหนแพ็คไม่ได้ก็แค่แบบเอากระดาษ รองๆไว้ครับ นี่ครับก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ โอเคครับ แล้วก็ อันนี้ถึงบ้านแล้วครับ ก็ เละๆเทะๆครับนี่ฝาก ส่งครับฝากอาส่งกลับบ้านครับ ก็ได้อยู่ครับ โอเคนี่ก็คือโรงเรียนครับ